เรื่องขวดโหลที่บรรจุคำสาป ภายในป่าเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยหมอกจางๆ มีเด็กชายชื่อปอ เดินเก็บสมุนไพรตามคำสั่งของยาย เขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนพบกระท่อมร้างหลังหนึ่ง ประตูไม้ผุพังแง้มไว้ เหมือนเชื้อเชิญให้เข้าไปด้านใน บนโต๊ะกลางห้องมีขวดโหลแก้วใสใบหนึ่ง ถูกปิดผนึกแน่น และมีป้ายกระดาษเก่าขาดขาดเขียนว่า อย่าเปิด ความอยากรู้อยากเห็นทำให้ปอหยิบขวดโหลขึ้นมา เขารู้สึกได้ถึงลมเย็นแปลกประหลาด รั่วออกมาจากรอยฝา เมื่อปอบิดฝาออกเพียงเล็กน้อย เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เหมือนมาจากใต้ดิน ทันใดนั้น เงาดำรูปร่างเหมือนหมอก ก็พุ่งออกมาจากขวดโหล แล้วแตกกระจายไปทั่วป่า เงาดำหัวเราะเสียงแผ่วเบา อิสระในที่สุด ปอตกใจจนมือสั่น ขวดโหลตกลงพื้น แตกเป็นเสี่ยงๆ เขารู้ทันทีว่าตนได้ปลดปล่อยบางสิ่งที่ไม่ควรปล่อย หลังจากวันนั้น ชาวบ้านเริ่มลืมสิ่งสำคัญทีละอย่าง บางคนลืมว่าตนมีครอบครัว บางคนลืมทางกลับบ้าน สัตว์ป่าเริ่มเดินหลงวนไม่หยุด ยายของปอเล่าว่า ในป่าเก่านั้น เคยมี นักเวทผู้ถูกขับไล่ เขาจับคำสาปของตนเองใส่ลงในขวดโหล เพื่อไม่ให้มันทำร้ายใคร คำสาปนั้นคือ เงาดำแห่งความหลงลืม หากหลุดออกมา มันจะค่อยๆ กลืนกินความทรงจำของผู้คนจนหมดสิ้น ปอได้แต่ก้มหน้าอย่างรู้สึกผิด ยายมอบตะเกียงเปลวทองให้ปอ แสงนี้คือสิ่งเดียวที่เงาดำหวาดกลัว ปอจำต้องออกเดินทางเพียงลำพัง เข้าสู่ป่าที่มืดมิดกว่าเดิม เพราะเงาดำกำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างทาง เขาเจอสัตว์ป่าที่ลืมแม้แต่ชื่อของตัวเอง เขาส่องตะเกียงให้ พวกมันจึงจำความได้ชั่วครู่ และชี้ทางให้เขาไปยัง รอยแยกแห่งความทรงจำ ซึ่งเป็นที่ซ่อนตัวของเงาดำ ในรอยแยกนั้น เงาดำมีร่างชัดเจนขึ้น มันพยายามกลืนความทรงจำของปอ แต่แสงตะเกียงเปลวทองส่องทะลุความมืด ปอรวบรวมความกล้า นำเศษขวดโหลที่เขาเก็บมาประกอบเป็นทรงเดิม และใช้เปลวทองปิดผนึกอีกครั้ง เสียงกรีดร้องของเงาดำค่อยๆเลือนหายไปจนหมดสิ้น เมื่อปอกลับถึงหมู่บ้าน ความทรงจำของทุกคนก็กลับคืน เขาได้เรียนรู้ว่า ความอยากรู้อยากเห็นต้องมาคู่กับความรับผิดชอบ และตั้งแต่นั้นมา เขาก็รักษาขวดโหลที่ซ่อมแซมแล้ว ไว้เป็นเครื่องเตือนใจตลอดชีวิต